ไป ไป หนึ่ง สอง
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่กับช่องคนต้นเรื่องนะครับ วันนี้โอกาสดีมากเลยครับ ช่วงเช้าๆของวันอาทิตย์ ผมพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมบรรยากาศการท่องเที่ยวที่วัดโพธิ์ครับ นอกจากเราจะได้ชมภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวของคนไทยคนต่างชาติที่มาเยี่ยมมาเยือนเมืองไทยมาเที่ยวไหว้พระกันแล้ว วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆครับ เป็นวัน เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมนาฏศิลป์ไทยหรือรำไทยประยุกต์ครับของน้องๆนักเรียนเยาวชน ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระเชตุพนครับ ในทุกๆเทศกาลที่วัดโพธิ์ก็จะจัดกิจกรรมให้น้องๆได้ขึ้นแสดงความสามารถนะครับ วันนี้ก็เป็นรำไทยประยุกต์นะครับ การนำศิลปะการรำไทยแบบดั้งเดิมมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ร่วมสมัยมากขึ้น เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น้องๆได้แสดงออกในเทศกาลต่างๆในงานประเพณีต่างๆของวัดโพธิ์ครับ ก็จะเป็นการแสดงให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ชมกันด้วย หลายๆคนนึกถึงวัดโพธิ์ก็คงจะนึกถึงพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ รวมถึงรูปปั้นยักษ์วัดโพธิ์ที่งดงาม รวมถึงพระมหาเจดีย์ศรีรัชกาลที่ตั้งตระหง่าน ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมและถ่ายรูปกัน ที่นี่ก็ยังมีสระจระเข้ที่มีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ด้านในก็นั่งรับลมนั่งพักผ่อนได้อย่างสบายใจครับ ได้ยินเสียงดนตรีมาแต่ไกลเลยครับ เราไปชมภาพบรรยากาศน้องๆเขากำลังรำกันดีกว่าครับ
อาออก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดไปเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สองหนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาหน่อยแถวเราขึ้นมาหน่อย แยกสิคะ แยกแถวสิคะ เท่าไหร่แล้ว นี่ค่ะ เออก็บอกแล้วไง เก้าสิบ รับดัง เท่าไหร่แล้ว โค้งโค้ง แล้วนี่อะไรคุณลุงอยู่ข้างนี้ค่ะอยู่ข้างไหนเอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่นี่ ไป ไม่นับกันใช่ไหม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หยิบปีกกลางไว้ยังยังยังอ่ะแล้วอ่ะพร้อมแล้ววิ่งมาตรงเร็ว ไอ้ตัวเล็กอยู่นี่ อ่ะไป
ขาคู่
ขาคู่ขาคู่ก้ม ยัง ไปไป หนึ่ง สองสามคู่นี้ขึ้นมาสี่ ห้า หกคู่นี้ขึ้นมา แปด สิบไป หนึ่ง สองนั่งลงสาม สี่
ไม่รู้จำไม่ได้
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่ง ห้าหกเจ็ดลูก ไปหนึ่ง สองขึ้นมาสาม สี่ ห้า นี่หก เจ็ด แปด เก้า แป๊บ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  เฮ้ยไม่ไปสู้กับเขาเหรอไปเลย ยืนเฉยทำไมลูก ครูดูอยู่นะ จากใหม่ไหมใหม่ลูกกูอ่ะ มสี่มห้าแล้ว ชายเหมือนกัน จาก ยืนให้เป็นยืนให้เป็นตัวของตัวเองนะ ยัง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 รำต่อไปนะ ต่อไปปุ๊บเลย ขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นมาอีกหน่อยลูก
ฮะ ยังค่ะ
ไม่ มันแล้วแต่แล้วแต่ว่า
แล้วแต่ว่าอยาก
แล้วแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะใช้
A city that has grown to the kingdom of Labo, reaching to sands of the shore. Much to be remembered for.
หมอน ชอบใครกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า ขาดใคร ขาดไอ้เม่า ขาดขาดเม่าใครใครได้ ขาดคนเดียวใช่ไหมขาดมา ซอเอ่อเขาจะซ้อมใหญ่วันที่อะไรเหรอ สิบธันวา
ว้าว ได้ค่ะ
แล้วก็ เวลาไปก็ต้องไป mark จุด ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่
ไวนะ อ้าว
ไม่ไม่ ก็วัน ก็จะเอา หมายความว่าไปแล้วเพลงไม่ออก
เราลืมเพลงนี้เนี่ย อันนี้คือ ตามตามใจหมอหญิง
แต่ละ stage ไม่เคย
ถ้าลืมท่าก็ไม่เป็นไรเพราะเราคนเดียว
เพราะเราคนเดียว
ใครจำไม่ได้ จำท่านี้ไม่ได้นะ
ไม่อะ
จำเหมือนกัน ไปเรื่อย
นี่ นู่นนู่นไปอีกไปอีกนู่น ไปอีกเลยบางแคบางนาไปนู่นเลยไปอีก
อะไรต่อไปนี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ๊ย อย่าให้มีฝากบอกผอนะเอออย่าบอกทำไมพี่เขาใจร้ายจังนะ ทำไมพี่ระบบโลตัสจัง
มือล่างมือล่าง
เป็นภาพที่สวยงามมากครับ มาชมทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งครับ นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจ ภาพแบบนี้เราจะได้ชมกันที่ วัดโพธิ์ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ